สวัสดีครับ vlog นี้จะเกี่ยวกับการจับ buddy นะครับ ซึ่งผมจับได้ เพิ่งจับมา คนที่จับได้ก็คือเจ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวคนเห็นแป๊บนึง แอบให้ดู นี่ครับ เฮ้ย นี่ครับ ใช่ครับ นั่นแหละครับ เรามาดูกันใน vlog นี้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง โอเคครับทุกคน เมื่อกี้ผมอุตส่าห์ซื้อชานมไข่มุกให้ buddy ใช่ไหมครับ ผมก็เลยบอกพี่มาร์คฝากเอาไปให้เจหน่อยแบบผมแบบให้ไม่ได้ <laughs> ผมให้ไม่ได้ แล้วพี่มาร์คก็ฝากเอาไปให้
ไม่เคยบอกผมว่าเจเป็น buddy อะ
ไม่ผมเคยบอกแล้วตอน
ไม่เคยบอกผิดคนแล้ว
ไม่ตอนนั้นผมบอกพี่ แต่ว่าเมื่อกี้พี่มาร์คเดินไป อ่ะจินฝาก รู้หมดแล้ว
ผมขอโทษผมขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไรครับ ถือว่า
เฮ้ยลืมมันไปนะเว้ย
คืออะไรนะสรุปคือไง
ไม่ อันนี้คอปเปอร์ซื้อให้
อ๋อเปิ้ลไม่พี่หรอ
เจ วันนี้หล่อนะ
บัตเตอร์
<laughs>
ฮัลโหล
อะไรนะ อะไรนะ
เดาไปงั้นแหละ
เดาอะไร
เดาว่าพี่จินเป็นบัตเตอร์ไง
อ๋อ ไม่รู้เรื่องเลยใช่
ไม่รู้
โอเค โอเค โอเค
ใครก็ได้
ได้
พี่มาร์คก็ได้
เออ เป็นไปได้สูงที่เป็นพี่มาร์ค วันนั้นใครยืดชานมให้
มาร์คไง
ก็ใช่ไง มันคือพี่มาร์คนี่แหละ เออ ไงๆก็โปรแล้วเราดูแลเขาต่อหน้าเลยดีกว่า อยากกินอะไรครับ
อยากกินไก่ทอดครับ
ไก่ทอดอะไร
อะไรก็ได้
โอเค โอเค เดี๋ยวสั่งให้
โอเคจบ ไป
เมื่อกี้เพิ่งสั่งไก่ทอดให้นะครับ อยู่ๆก็บอกว่าอยากกิน
อยากกินน้ำผลไม้
โอเค จัดไป
เจอกันนะ
ไงอ่ะ พอเปิดเผย buddy ก็พูดตรงๆอย่างนี้เลย
ใช่ เอ้าก็ใครเปิดพี่จินน่ะเปิด
พี่มาร์ค
เออพี่มาร์คก็เปิด
ไม่เป็นไร
พี่มาร์คเปิดความผิดพี่มาร์ค
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมก็อยากกินผลไม้อยู่
โอเค
โอเค ตอนนี้นะครับ พวกของกินก็ถึงแล้ว เดี๋ยวจินจะออกไปรับอาหารให้ buddy จินนะครับ นี่ก็กำลังไปรับอาหารนะครับ อุ้ย ฝนตกอะ นี่ขนาดฝนตกจินยังออกมารับให้เขาเลยนะเนี่ย เป็นคนดีแค่ไหนเนี่ย นี่ครับ ผมให้เขากดสั่งเองนะครับ ไม่รู้สั่งอะไรมาเยอะแยะ แต่ก็ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะครับ อุ้ย จินเปียกฝนเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อ buddy จินทำได้นะครับ เพราะเราต้องดูแลเขา เรามาหา buddy กัน โอเคครับ ในห้องครัวตอนนี้ก็ buddy ไม่อยู่นะครับ ก็จะวางไว้ตรงนี้แหละครับ เดี๋ยว buddy ก็มากินเองครับ ไม่ต้องเขียนชื่อหรอกครับ buddy รู้ตัวอยู่ เพราะว่า buddy เป็นคนสั่งเองครับ เพราะว่าโป๊ไปแล้ว เพราะว่ามีคนโป๊ครับ นี่กินข้าวอยู่ครับ
นี่ดูหมูกรอบไปกิน
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยไหมครับ อร่อยครับ
โอเคครับ กินให้อะไรนะครับ อะไรนะครับ
หมูกรอบครับ
หมูกรอบชิ้นสุดท้ายเหรอ นี่เก็บไว้ให้พี่ใช่ไหม
ใช่ครับอาพี่กิน
หนึ่งสอง
โห
โอเคครับ
โคตรอร่อยเลยครับ
อีทีพูดว่าอะไร
โอ้ย พูดถึงก็มาพอดีนะครับ คนนี้ คนนี้ นี่ครับ นี่ครับเจ
เฮ้ย นี่คือคุณคือสุดยอด
สุดยอดฮะ
ของ789แล้ว เรียกว่าอะไรนะ บัดเดอร์ คือมันยากจริง ต้องบอกเลยว่าต้องพูดก่อนว่าบัดเดอร์ผมเนี่ย ไม่ได้โป๊ะเรามีคนโป๊ะแทนบัดเดอร์ใช่ไหมครับคุณมาร์ค
ครับผมเปล่าครับผมเปล่า
ก็คือว่าผมมาเล่าให้ฟังก่อน วันนั้นพี่มาร์คเดินมานั่งอยู่ในครัว พี่มาร์คเดินมาพร้อมกับแก้วชานมใช่ป่ะนี่ก็นั่งอยู่พี่มาร์คเดินมาเลยแบบหน้ามุ่งมั่น เจ จินซื้อมาให้
<laughs>
เอ๊ยยังไงนะจินซื้อมาให้
หน้าผมอย่างนี้เลย
ตอนแรกลืมไงลืมว่ามีแบบเล่น buddy บัดเดอร์ก็เลยแบบ อ๋อโอเค สรุปเป็นผมทายว่าพี่จินครับ JINWOOK ฉีกของเรานั่นเอง ใช่ไหมครับ คุณจิน
ถูกต้องครับ ขอบคุณครับพี่มาร์ค
เก่งมาก
เก่งจริงเก่งจริง
ง่ายไงจบละ
ครับต่อไปก็ตามผมนะครับ เอ๊ะแล้วเจพี่ดูแลดีไหมครับ
ดีที่สุดละ
อ๋อโอเคครับทุกคนตอนนี้จินก็จะมาปิดคลิป vlog จินนะครับ ก็รอบนี้ได้มาทำคอนเทนต์บัดเดอร์ buddy อะไรอย่างงี้ครับ ก็ถึงแม้ของจินไม่สมบูรณ์แบบอาจจะไม่เนียนแบบเขาแบบโป๊ตั้งแต่รอบแรกที่แบบดูแลเขาก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่า take care เขาต่อหน้าเลย โอเคครับทุกคนก็ขอบคุณที่ดู vlog จินนะครับ ฝากเอ็นดูด้วย แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย